สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะทุกท่าน ดอกไม้สวยๆกุหลาบช่อใหญ่ๆให้สำหรับทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้วดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สาวอ้อกำลัง ทานมาม่านะคะ เป็นสวนดอกไม้ไปแล้วค่ะบ้านเนี้ย ให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะคะ มีดอกกุหลาบเยอะๆและก็คนรัก เยอะๆนะคะ ก็คนที่มีคู่แล้วก็ให้ครองความรักกันไปตลอดชีวิตนะคะคนที่ยังไม่มีก็ให้มีแฟนเร็วๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าอาหารวาเลนไทน์ลูกสาวทำอะไรให้ทานนะคะ อาหารวาเลนไทน์วันนี้จากลูกสาวนะคะ มาม่า ผัดกะเพรา ไม่ใช่เหรอ มาม่าขี้เมา <laughs> นะคะ <laughs> น้ำลายจะไหลแล้วเดี๋ยวดูของสาวอ้อมีอะไร แม่ดูมีอะไร ของสาวอ้อโอ้อันนี้ของเกาหลีนะคะ มาม่าเกาหลี เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอเคนะคะเพื่อนๆขอให้มีความสุขทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ